สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ โครงการคนละครึ่งนะคะ เปิดให้ประชาชนทั่วไปได้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเป็นวันแรกแล้วนะคะ เริ่มตั้งแต่ หกโมงเช้าจนถึง ห้าทุ่มนะคะ เอ่อ จะสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลา จนกระทั่งครบ สิทธิ์จำนวนทั้งหมด สิบ ล้านคนนะคะ และจะสามารถใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปนะคะ โดยเราจะเข้าร่วมลงทะเบียนที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม นะคะ อ่า เราก็เสิร์ชหาคำว่าคนละครึ่งเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม ได้เลยนะคะ หลังจากที่เข้ามาหน้าเว็บไซต์ คนละครึ่ง ดอท คอม แล้วนะคะ เราก็จะมาเจอหน้านี้หน้าแรกเลยนะคะ แล้วเราสามารถกดเข้าไปดูจำนวนสิทธิ์คงเหลือได้นะคะ ตอนนี้สิทธิ์คงเหลืออยู่ที่ แปดล้านห้าแสน นะคะ อ่า เราก็กดปิดไปเลยค่ะ อ่า แล้วเราก็กดมาที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์นะคะ แล้วกดสีแดงนะคะ สำหรับประชาชนนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เข้ามาอ่านหลักเกณฑ์เงื่อนไขและความยินยอมสำหรับประชาชนที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะคะ เราอ่านหลักเกณฑ์ก่อนนะคะ หลังจากที่อ่านหลักเกณฑ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กด ติ๊กถูก ข้าพเจ้าได้อ่านรายละเอียดตกลงความยินยอมตามรายละเอียดแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กดยืนยันค่ะ อ่า หลังจากนี้ก็เข้ามาที่ เอ่อ หน้าลงทะเบียนนะคะ เราก็กรอกข้อมูลของเราให้ครบถ้วนนะคะ นามสกุลค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาใส่ที่มาใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนเลยนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มากรอกรหัสหลังบัตรนะคะ เขาก็จะมีดอกจันไว้นะคะว่า สอง สองตัวแรกเนี่ยต้องเป็นภาษาอังกฤษและ สิบ ตัวหลังจะเป็นภาษาตัวเลขธรรมดานะคะ เราก็กรอกเลขหลังบัตรประชาชนไปนะคะ ค่ะ หลังกะ หลังจากกรอกรหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชนเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะให้กรอกวันเดือนปีเกิดที่ปรากฏในบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็จะมีปีเกิดนะคะ เดือนค่ะ วันค่ะ กรอกให้ครบนะคะ หลังจากนั้นนะคะ พอเรากรอกบัตร เอ่อ วันเดือนปีเกิดเสร็จแล้วนะคะ อ่า เราก็มาถึงเพื่อการติดต่อและยืนยัน OTP จำกัดการลงทะเบียน หนึ่ง เบอร์ต่อ หนึ่ง คนเท่านั้นนะคะ หากท่านมี G-Wallet โครงการชิมช็อปใช้สามารถระบุเบอร์เดิมเพื่อความสะดวกในการยืนยันตัวตนบนแอปเป๋าตังนะคะ เราก็ระบุเบอร์โทรของเรานะคะ หลังจากระบุเบอร์โทรเสร็จแล้วนะคะ หากท่านได้รับสิทธิ์และมีการใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งแล้ว ท่านจะไม่ได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วมมาตรการช็อปดีมีคืนนะคะ หลังจากนั้นเราก็กดลงทะเบียนได้เลยค่ะ หลังจากที่เรากดลงทะเบียนเรียบร้อยนะคะ เขาก็จะมาให้เราตรวจสอบข้อมูลการลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็ตรวจสอบข้อมูลการลงทะเบียนเมื่อสักครู่ของเราไปให้เรียบร้อยนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็จะกดยืนยันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ระบบก็จะส่งรหัส OTP มาที่เบอร์มือถือของเรานะคะ เราก็นำรหัส OTP นะคะ มาใส่นะคะ ที่ช่องนี้ แล้วเราก็กดยืนยัน OTP นะคะ ตอนนี้นะคะ เราได้ทำการลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยนะคะ ระบบก็จะแจ้งมาว่าระบบได้รับข้อมูลลงทะเบียนแล้ว โปรดรอ SMS เพื่อยืนยันผลการลงทะเบียนภายใน สาม วันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็รอ SMS เพื่อที่จะยืนยันกลับมานะคะ โครงการนี้นะคะจะเริ่มใช้สิทธิ์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลานะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่แอมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ